ก็ขอให้เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีปัญญามาก มีความรู้มีความเข้าใจในความเป็นจริงได้อย่างกระจ่างแจ่มแจ้งได้ทุกเมื่อ ขอให้ผลของการปฏิบัติของเธอในคราวใดจงถึงที่สุดเสมอ และในสภาพจิตใจของเธอจงเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในความจริงอย่างถ่องแท้ได้ง่ายตลอดเวลาที่เธอปรารถนาจะเข้าถึง เมื่อใดที่เธอปรารถนาเข้าถึงความสงบก็จงเข้าถึงความสงบโดยโดยง่ายและก็ทันทีเสมอ ยามใดที่ต้องการคิดพิจารณาก็ขอให้แนวทางที่คิดตรงๆกับจริตนิสัยของเธอได้ทุกเมื่อ ขอให้การคิดที่เธอกำลังตรงจริตและนิสัยของเธอจงถึงซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องเยี่ยงพระอริยสาวกได้ง่ายเสมอ และก็ขอให้ความปรารถนาที่เราตั้งใจให้เธอเป็นเช่นนี้จงปรากฏเป็นจริงต่อเธอทุกคนนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ
กราบพระพร้อมๆกันนะครับ